นี่คือประโยชน์ของ Defender นะครับ ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณมี rack ตรงนี้ก็จะมีน้องขึ้นไปนั่งข้างบนได้ นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการบานปลายอีกเช่นเคยนะครับ พบกับนอต อีกสักคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้วิวในห้องโดยสารตอนนี้อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันแปลกไปมันไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่า นี่ไม่ใช่รถคันใหม่ของผมนะครับพอดีมีพี่ที่น่ารักคนหนึ่งครับ ชื่อพี่แคนนะครับ ซึ่งก็เป็นพี่ที่สนิทกันก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทริปที่ผ่านมาที่เราไปครับ เราก็ไปหุบกระหังด้วยกันมานะครับ แล้วก็ผมเห็นรถแกวิ่งใช่ป่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถแกวิ่งดีจังแล้วก็ วิ่งแบบ ใช้ได้เลยอ่ะแล้วก็ ขึ้นเขาลุยลงน้ำปีนอะไรอย่างเงี้ย มันดีมากอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่แคนผมขอลองหน่อยได้ไหมสำหรับ รถของแกเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับพอมาลองก็เลยกะว่าจะรีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับก็ขับครั้งแรกไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ผมชอบนะ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มากแล้วก็ถ้าสมมติว่าใช้ในเมืองหรือว่าลุยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเหมาะสมพอสมควรนะครับ นี่คือ Land Rover Defender 110 Puma นะครับ ก็เป็นตัว Long Wheelbase นะครับก็เป็นช่วงฐานล้อยาวแล้วก็เป็น4ประตูเป็นตัวที่ใช้งาน practical ที่สุดแล้วกันอธิบายแบบนี้นะครับ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าการขับขี่เป็นยังไง handling เป็นยังไงการใช้งานบนถนนเป็นยังไงและการใช้งานแบบนี้ครับเราอยู่บนหาดแบบนี้ไปชมกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขึ้นมาอยู่บนรถนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็น character ของรถ Land Rover ที่ผมชอบนะก็คือ position การนั่งตอนนี้เรานั่งอยู่ใน position ปกตินะครับแล้วก็สังเกตดีๆคือตัวผมอะอยู่สูงมากนะครับเมื่อเทียบกับกระจกเนาะ หัวผมแทบจะเลยกระจกขึ้นมาแล้วนะครับมันทำให้เราอยู่ใน position ที่ค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็สามารถมองเห็นวิวข้างๆได้แบบชัดเจนมากนะครับกระจกหน้าจะเป็นไซส์ที่ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่า ผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็กระจก ซ้ายขวาซึ่งใหญ่มากแล้วก็มองเห็นรถชัดเจนมากกระจกมองหลังก็ใช้งานได้ดีครับ นี่ให้ดูครับอันนี้คือหน้าตานะครับ Defender 110 Puma นะครับ ก็เป็นตัวถังช่วงยาวเนาะก็4ประตูถ้ามาดูคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถ PA นะครับ คันนี้จะเป็นช่วงสั้นนะครับเป็น3ประตูช่วงสั้นเนาะ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของตัวถังเนี่ยคันนี้มีสกู๊ปนะครับก็เป็นสกู๊ปอากาศที่อยู่ด้านบนเนาะแล้วก็ไฟ Clear Water Light นะครับก็เป็นไฟที่สว่างเห็นอนาคตนะครับคือแบบสว่างจัด แล้วก็มี rack หลังคาด้วยนะครับคันนี้มี winch หน้ามาด้วยนะครับก็แกติดเอาสวยๆด้วยแล้วก็ใช้งานจริงด้วยเวลาแบบเราไปลุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกการหนึ่งที่ผมบอกว่าเฟี้ยวคือกระจกมองข้างมันใหญ่จริงเนี่ยดูไซส์มันดิครับคือมันใหญ่จริงเนี่ยมันใหญ่แบบใหญ่มากนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยกระจกหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะถอดมาได้นะให้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ของอาจจะรกนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นั่งสบายนะครับคือท้ายมันอาจจะดูตรงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่านั่งสบายอยู่นะ คือมันขึ้นอยู่กับเราเทียบกับอะไร ถ้าเราเทียบกับรถหรูๆแบบ วิ่งไปสยามมันก็อาจจะไม่เหมือนแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรถลุยๆแล้วเนี่ยมันใช้ได้เลยครับพื้นที่ position การนั่งอะไรนี่คือดีมากนะครับ คันนี้มีตัว rack หลังคาแล้วนะครับ มีตัวที่เป็น rack ราวเหล็ก แล้วก็มีบันไดให้ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้มาดูด้านท้ายครับ ฟืบ ด้านท้ายเฟี้ยวมาก คันนี้เป็น7 seat เนาะ มีเบาะแถว3นะครับ ซึ่งเป็นเบาะพับได้เนาะ ก็สามารถเปิดออกมาแล้วก็นั่งแบบนั่ง7คนไปเที่ยวได้เลย ถ้ามาดูพื้นที่จากด้านหลังเนี่ย คือมันใหญ่จริงครับ มันดีครับ มันดีดีต่อใจ มีมือจับ มีอะไร มือเปิดก็จะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้นะครับ เนี่ยปิดง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ คันนี้มีที่ลากเรือมาด้วยนะครับ มีที่เสียบไฟ แล้วก็มีบันไดไว้ปีนให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ พี่แคนเปิดฝาหน่อยนะ ขอเปิดหน่อยนะ โยนซ้ายต้องเปิดน้ำมันเครื่องฝาแล้วก็โยน พี่แคนเครื่องมันกี่ซีซี
2,200 ซีซีครับ
2,200 ซีซีดีเซล
121 แรงม้า
121 แรงม้า ดีเซลเทอร์โบ 6 speed เนี่ย สุดจริง เฮ้ยพี่ผมว่าแม่งขี่ดีมากเลยอะแม่งไม่มีความรู้สึกถึงแบบ120 กว่าแรงม้า รถมันมี torque แบบตลอดเวลา
จูน
จูนอะไรมาคันนี้ remap มา
ใช่
สต็อก121ตอนนี้ประมาณกี่ม้าสาม
คิดว่าคร่าวๆนะ121ไม่กล้าบอก exactly เดี๋ยวแฟนๆดูเอาว่ามั่วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ตอนนี้กี่ม้า
ได้มาสัก น่าจะสัก150อะไรเงี้ย
ประมาณ 150
ครับก็ยังไม่เคยขึ้น dyno แต่ว่าที่ที่เขาจูนให้เขา save มาประมาณ30ม้าเลย
โอเคเลย คือรถมันมี torque แบบ ผมว่าข้อดีคือมันมี torque รอบประมาณ2-3 พันรอบอ่ะ
ก็คิดว่ากำลังขับสนุกแต่ก่อนเนี่ย
ใช่
ก่อนจูนมันจะเกียร์มันจะสั้นนิดนึงมันเหมือนแบบเอาไว้ลุยจ๋าๆเลย
เออ เออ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 
อันนี้ก็เหมือนแบบลากได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ขี่ดีจริงพี่ ผมว่ามีโอกาสเสียตังค์สูงมาก
อยากได้ก็ต้องโดนนะฮะ
อยากได้ก็ต้องโดนใช่ป่ะ อยากได้ก็ต้องจัดการด้วยการซื้อ
อยากได้ต้องได้อะ
อยากได้ต้องได้ เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวผมปิดก่อน คุณลองคิดดูว่าเราจอดริมทะเลแบบเนี้ย แล้วก็มีรถคันนี้มีเก้าอี้สักสองตัวนั่งชิล คือดีครับ ดีดีดี ผมลืม Cayenne ผมไปพักนึงเลยอะ
เฮ้ยคุณเกินไปรถคุณก็ขับดี
ลืมไปพักนึงเลยอะ เดี๋ยวเราจะ ลองวิ่งกันดูครับ เราจะเริ่มจากการวิ่งบนทรายก่อนนะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2,200 ซีซีเทอร์โบนะครับ เดิมเดิมโรงงานมาพี่แคนบอกว่าประมาณสัก120กว่าม้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็แกไปจูนมานิดหน่อย ได้ประมาณสัก150ม้าลองไปขับกันดู Feel พวงมาลัยดีครับ feel พวงมาลัยเหมือน feel BM ประมาณนั้นนะครับ ก็ตึงตึงมือหน่อย feel คลัตช์แข็งนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ขับยากเลย โอ้ เกียร์เข้าง่ายครับ รถมี torque พอสมควรให้ใช้นะครับ ตอนนี้ผมวิ่งนะครับ อยู่บนหาดทรายเลยนะครับ ถ้าเกิดดูจากกล้องด้านหน้านะครับ จะเห็นว่านี่คือทรายแบบ ทรายเลยนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่เกียร์1นะครับ เข้าเกียร์2รถ smooth มากครับ ด้านซ้ายเป็นขวาเป็นทะเล ด้านหน้าเป็นหาดก็ เป็น feeling ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ขับรถแบบนี้ก็ ดีครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อนะครับ ก็มี feel เด้าๆนิดนึงเกียร์ธรรมดาปกตินะครับ ก็โอ้ ดีเลย รถมี torque แบบ เนี่ยครับอัตราเร่งดีมาก 4,000 รอบ โอ้โห ดีเลยครับ รถขับสนุกแน่นอน เดี๋ยวผมวิ่งบนหาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปลอง วิ่งบนถนนดำดูนะครับ ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคันนี้เป็นช่วงยาวเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว กลับรถจะลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองไปวิ่งบนถนนที่เป็นกรวดมากกว่านี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ แคมปิ้งนะครับ บนหาดชะอำเนาะ เป็นถนนกรวดด้านหน้าแล้วก็ออกไปบนถนนดำสักเล็กน้อยครับ จะได้รู้ feel ว่าเฮ้ย มันวิ่งยังไงดีไหมเมื่อกี้วิ่งบนทรายแล้ว happy โอ้ feel ดีเลย ลองไปวิ่งดู โอเค เราออกมาบนถนนดำนะครับ ของมีให้เล่น ไป เกียร์3เกียร์4โอ้ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีลูกระนาดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจังหวะ jump มันจะ bumpy หรือเปล่านะครับ โอเค โอเค หนึบมาก หนึบเลย คันนี้เป็นช่วงล่าง Fox มันมีข้อดีของมันเนาะ handling มันจะดีมากนะครับ เนี่ยด้านหน้ามีโค้งครับ เดี๋ยวผมจะลองโยนดู ก็เป็นโค้งที่ไม่ได้ลึกมากแต่ผมว่าโอเคเลยนะครับ อีกการหนึ่งที่สัมผัสได้เลยเมื่อกี้ตอนที่เราเบรก ก็คือมันไม่เหมือนเราขับรถตู้อะคือบางครั้งเราขับรถตู้อย่างผมเคยขับเอาผ่านเงี้ย จังหวะเบรกมัน รถมันจะท้ายมันจะดูอ้วนๆแล้วท้ายมันเหมือน มันจะนำล้อหน้าประมาณนี้แต่คันนี้ไม่มีความรู้สึกนั้นเลยครับ ตรงเนี้ยข้างประตูผมเท้าแขนเอามือจับ อย่างเงี้ยคือวิ่งได้ยันเชียงใหม่ ดีครับ แล้วก็ เกียร์ตำแหน่งเกียร์มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยอ่ะ แล้วผมก็สับ คือ position ทุกอย่างมันดู ใกล้เราไปหมดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น ปุ่มกดสวิ ต่างๆแอร์ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาคือมันเรา concentrate ในการขับรถได้อย่างดีครับแล้วก็ไม่ต้องเอื้อมไปทำอะไร ไม่ต้องไปเปิดคือ ง่ายมากครับ happy ครับ แล้วเมื่อวานนี้เราไปลุยกันมาที่หุบกระหังอ่ะคือแบบดีเลยอ่ะผมไม่รู้พูดอะไรอ่ะแต่ว่า คือแกลุยได้ แกเข้าตรงไหนก็ได้ แกปีนได้ แกลุยน้ำได้นะครับ คือ Defender อ่ะมันจะมี รูน้ำนะครับ เข้ามาที่ใต้ท้องรถก็ เข้ามาที่ในห้องโดยสาร จังหวะที่น้ำเข้าอ่ะ มันมีทางเข้าแล้วมีทางให้ออก ทีนี้ คือถ้าเราอยากลุยอ่ะเราแค่ถอดพรมแล้วเราอยากลุยลุยได้เลยไม่มีทาง คันนี้มีสกู๊ปด้านนอกซึ่งสบายมาก เมื่อวานพี่แคนไปวิ่งแบบแทบจะมิดไฟหน้าไปได้อะแล้วรถมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรอ่ะ นี่ถอดพรมไปตากจบ แค่นั้นเลยอ่ะคือมันคือรถที่คุณสามารถขับไปไหนบนโลกนี้ได้หมดอะอยากจะไปจีน อยากจะไป ขับไปไหนก็ได้อ่ะ มันโอเคขับไปยุโรปยังได้เลยอะแล้วมันไม่ได้นั่งลำบากคันนี้มีของแต่งนิดหน่อยพวงมาลัยโมโม่คันนี้มีเบาะเป็น กึ่ง bucket seat นิดๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็น fix เนาะก็เป็นเบาะ split บนล่างก็ปรับได้เนาะแต่ว่าคันนี้เป็นเบาะ Recaro CS ซึ่ง มันช่วยให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราขับรถสปอร์ตที่เป็นร่างใหญ่อะแล้วก็ดีเลยครับ เนี่ยผมกลับมาที่หาดอะครับ รถมันก็วิ่งแบบวิ่งดีอะ เนี่ย ทรายมันจะรู้สึกดูดๆหน่อยนะแต่ว่า มันก็โอเคอะ ด้านหน้ามีรถพี่ๆจอดอยู่เดี๋ยวเราไปจอดกันนะครับ ผมสรุปแบบนี้ครับ ราคาตอนนี้ของ Land Rover Defender ก็อยู่range ประมาณ 4-5 ล้าน ซึ่งบางคนเลือกขับ Cayenne บางคนเลือกขับ Land Cruiser VX 200 แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าคุณใช้งานในเมือง แล้วคุณเข้าห้างบ่อย คุณอาจจะไม่เหมาะกับ Defender คุณอาจจะเหมาะกับ Cayenne ถ้าคุณใช้งานต่างจังหวัด ที่คุณไม่ได้ลุย คุณอาจจะเหมาะกับ Land Cruiser แต่ถ้าคุณเป็นคนใช้งานในเมืองที่ชอบออกต่างจังหวัด และมีโอกาสได้ลุยบ้างพร้อมกับเกียร์ธรรมดาที่ขับสนุก Land Rover Defender ผมว่าตอบโจทย์ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือจากการที่ผมขับวันนี้ ผมว่าผมน่าจะเสียตังค์ในอีกไม่ช้านี้ ขึ้นอยู่กับว่าเป็น body ไหนนะครับ ก็คุยคุยกันมาแล้วแหละว่าอยากได้อะไรเงี้ย ขอดูเรื่องการ trade หรืออาจจะไม่ใช่ Defender อาจจะเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบพื้นฐาน Defender อะไรเงี้ยซึ่งผมรับได้นะ ก็ look ดีขับดีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มาลอง Land Rover Defender 110 Puma นะครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปอื่นอะไรยังไง ก็ติดตามกันได้นะครับ ฝากกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ บ๊ายบาย นี่คือประโยชน์ของ Defender นะครับ ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณมี rack ตรงนี้ก็จะมีน้องที่ไปนั่งข้างบนได้ แล้วดูลูกเขาอยู่นี่ โอ้ เนี่ยแล้วดูพ่อโอ้
นึกว่าเจมส์บอนด์
นึกว่าเจมส์บอนด์
ขึ้นมาจากน้ำ
ขึ้นจากหาด
นี่
<laughs>
Are you Bond? Your name is Bond?